ครับ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตุ๋ง JO1 Official ครับ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ส่วน Facebook นั่นก็ชื่อว่านิรัตน์ เพ็งพลานะครับเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนครับ ก็ด้วยภารกิจงานประจำนะครับเนาะ บ่ได้ไปติดตามอีหล่าน้อย แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่ามีงานประจำสอนหนังสือนะครับเนาะ เดี๋ยวว่างๆ สิไปถ่ายคลิปอีหล่าน้อยให้เบิ่ง แล้วก็คลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC ทุกท่านก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูนึ่งปลาสู่กินครับ อันดับแรกตะไคร้ครับ ผักอีตู่ฮองก่อนครับ แล้วก็สิเอาปลาลงครับ นี่ครับ เอาปลาลงครับ ปลานี่ก็เอียบนะครับ เอียบเรียบร้อย ใส่เกลือผงชูรสครับ เอียบง่ายๆ ครับ บ้านๆ ความเรื่องง่ายดีพี่น้อง เอาง่ายนี่แหละ จังเห็นเนื้อ <laughs> นี่ครับ ปลาสองตัว ปลานิลครับ ต่อไปก็เอาผักใส่ครับ เตากับเตาบ้านๆ นี่แหละครับ เตาฟืนธรรมดา ครับ บัดทีนี้เอาผักใส่ครับ ผักนี่ก็ผักกาดดอกครับ ปลูกอยู่สวนนี่แหละครับ ผักกาดดอก ผักปลูกกินเองครับ ผักอยู่สวนนี่แหละครับ ใส่ดอกแคครับ เอาสอดใส่นำมุมๆ นี่แหละ เอา มีชั้นเดียวครับ หม้อหนึ่งครับ ใส่ชั้นเดียว ปลากับผักใส่นำกันเลยครับ นี่ เพราะว่าปลามันสุกเร็วอยู่ครับ นี่ครับ ผมมักอันนี้ครับนี่ ใส่นี่ตบท้ายครับ ดอกบักอือครับ ยอดบักอือ ดอกบักอือครับ นี่ครับ หน้าตาสีสันเป็นไงครับ ก็เร่งไฟบาดนี้ ให้มันสุกเร็วๆ ครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเร่งไฟก่อนครับ ตอนนี้ใช้มือเดียวบ่ถนัด โอเคครับ เร่งไฟ ไม่เร่งไฟหรอกครับ เอาฟืนใส่ ให้มันฮ้อนนะครับ ยกขึ้น แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับ นี่ครับ ถ้าให้สุกครับ เดี๋ยว มารอให้มันสุกครับ นึ่งปลา นี่ที่อ่อมกบครับ อันนี้ตำเครื่องนะครับ นี่กบครับ นี่สับใส่หม้อครับ อนุญาตสับเลยครับ มาครับ เอาข้างหม้อกบครับ เดี๋ยวเอาเครื่องใส่ครับ เติมน้ำจักหน่อยครับ โอเค ใส่น้ำล้างครก ใส่ปลาแดกครับ ใส่ปลาแดกหลายๆ ครับ มันสิได้นัวๆ ครับ ใส่ข้าวเบียร์ครับ ชูรสครับ น้ำปลา เดี๋ยวเร่งไฟก่อนครับ โอเคครับ เอาผักไส้ใส่ครับ ผักไส้ ผักหอม ผักชีครับ สงสัยต้องไปเติมน้ำ มาครับ ฟดแล้วครับ ฟดปุ๊บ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 นะครับ อ่อมกบ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักอีตู่ครับ ผักคุณตู่ ขาดแต่ผักกะแยงครับ คันมีผักกะแยงนี่ โอ้ สุดยอดครับ คันได้ผักกะแยงนี่แฮ่งสิหอมกว่านี้ครับ นี่ครับ หน้าตาสีสัน อ่อมกบ อ่อมกบยั่วๆ เลยครับ มาเด้อครับ ผู้ใดทันได้กินข้าวเที่ยง กินอ่อมกบนำกันแซ่บๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ